อ่าธันวาถามถึงเรื่องที่กินฝากไข่เรารู้สึกยังไงบ้าง เพราะว่ากินตอบฝากแล้ว
ก็จริงๆเรื่องฝากไข่ของกรีน กรีนเขาฝากมาตั้งนานแล้วเนาะใช่ไหม
สองปี
สองปีแล้วก็ตอนนั้นเราก็แบบเอ่อคุยกันว่าแบบเออตอนนี้ตอนนี้กรีนตอนตอนนั้นกรีนเขาแบบอายุแบบยังแข็งแรงอยู่อะไรเงี้ยตอนนี้ก็ยังแข็งแรงแต่ว่า ตอนนั้นสมบูรณ์กว่าอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบรู้สึกว่าเขาเขาก็เอ่อได้เตรียมการเอาไว้ก็รู้สึกว่าก็ดีครับเป็นเรื่องที่ดีครับ
เราเห็นด้วยแค่ไหนหรือว่ายังไง
อ
จริงๆธันวาเป็นคนแนะนำเรา
ืมใช่ครับผมผมเป็นคนแนะนำ
ใช่
เพราะว่าผมรู้สึกว่าเอ่อการที่เราฝากไข่ตอนที่แบบอายุที่แบบสมบูรณ์อะไรเงี้ยผมผมรู้สึกว่า
มดลูกเรายังแข็งแรง
ใช่ครับผมผมผมรู้สึกว่าเอ่อมันมันน่าจะแบบดีกว่าเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราพร้อมเมื่อไหร่แล้วก็เรายังมีแบบเป้าหมายหลายๆอย่างที่เราแบบเอ่อเรายังทำด้วยกันอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็เราก็รู้สึกว่า เอ่อก็ยังยังไม่ยังไม่ชัวร์ว่าแบบจะพร้อมเมื่อไหร่ก็ฝากไข่ไว้ก่อนละกันอะไรเงี้ยดีกว่าครับผม
แสดงว่าแผนการแต่งงานของเรานี่คือยาวนานแน่ๆใช่ไหม
มองหน้าทำไมเรา
เพราะว่ากินกินต่อไปแล้วไงกินต่อไปแล้ว
ก็
ไม่เขาบอกว่าเออพอข่าวมันออกมาปุ๊บคนก็มองว่าแต่งปีหน้าแน่นอนเราก็ใช้ไข่เลย
แน่นอน
อ๋อ
ไข่กินอ่ะ เออ
ไข่กี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
ไข่ที่หนูฝากไว้
เออเรารู้สึกยังไงบ้าง
อ๋อค่ะ
ไม่ก็ตอนนี้ผมมองว่าต่างคนก็มีแบบหน้าที่รับผิดชอบหลายอย่างคือเขาก็มีแบบหนี้ที่บ้านแล้วก็เอ่อเรื่องเรื่องหลายๆอย่างที่จะต้องแบบต้องเคลียร์ก่อนอะไรอย่างเงี้ยเราก็เราก็มีเป้าหมายของเราแบบในเรื่องธุรกิจอะไรเงี้ยก็อยากแบบโฟกัสในเรื่องนี้ก่อนอะไรเงี้ยครับผม
โอ้ปวดคอ
งงงงไหมแบบว่าเขาบอกว่าปีหน้าเราจะแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่เราไม่มีใจที่อยากจะแต่งตอนนี้อะไรเงี้ย
ยังไม่ยังไม่ถึง
ยังไม่พร้อมอะไรอย่างเงี้ย
พี่กินกินหมอ
ฮึ
ไม่พี่บอก
ไม่มันมีข่าวออกมาว่าปีหน้าเราจะแต่ง
โอ้ ก็อ่านแล้วก็รู้สึกแบบไม่ได้ไม่ได้แบบซีเรียสอะไรเพราะว่าเราเรารู้สึกว่าเรารู้กันอยู่แล้วว่าแบบเราก็ยังแบบเอ่อยังทำงานตรงนี้อยู่เนาะแล้วก็ปีหน้าเราก็ยังมีแบบละครละครแล้วก็มีงานแบบในวงการอีกเยอะแยะมากมายเพราะว่าเรารู้สึกว่าตอนนี้เราสองคนก็ยังไม่ได้แบบพร้อมขนาดนั้นอะไรเงี้ย ก็ก็รักกันไปก่อนครับ
ถามถามกินใช่ไหมคะอ๋อ
ก็ก็คนนี้แหละครับ รักที่สุดแล้วฮะ
อันไหน
ยินดีด้วยนะคะ
อ่ะรำนำตอบกลับไป
ก็ สำหรับตอนนี้นะคะรำนำคิดว่าคนนี้ก็ใช่แล้วล่ะค่ะ
กลับมาซ้อมบทกับกับผมที่บ้านบ่อยมากเลยที่เล่นที่เล่นดีในในละครเนี่ย
บทอะไรบทอะไร
บทตบบทตบ
บทตบอ๋อ
ไม่แหมไม่ใช่บทอย่างนั้นนะคะไม่ใช่ไม่ใช่นะคะอืม
จริงๆจริงๆเราตั้งเป้าไว้ว่าจะมีสักกี่คน
ฮะ
อนาคตหมายถึงลูก ที่เราคิดคุยคุยกันไว้อะ
เดี๋ยวนะ
มันไปถึงเรื่องนี้ได้ยังไงอะพี่
นั่นน่ะสิ
ไม่มันก็ต้องมีการวางแผนไ
เริ่มจากไข่ไง
อ๋อ
งเพราะเราฝากไข่ไปเรียบร้อยแล้วเราก็
ว่าเราจะใช้กี่ใบว่าเออยังไง
ใช้กี่ใบ เหมือนหมวกเลยใช่ไหม
เอางี้ดีกว่าผมผมกับกรีนเป็นคนที่แบบเป็นคู่ที่แบบค่อนข้างที่จะทะเลาะกันเช้าเย็นเลย ผมว่าน่าจะลูกดกครับ
ต้องการตรงนี้แหละ
กรีนว่าไงบ้างคะ
คือยังไงคะลูก
ไหวไหมคะ
ไม่ไหวสิคะใครจะไหว <laughs> คือคือณตอนนี้กิมไม่ได้มองว่าจะต้องกี่คนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเรามองแบบเป้าหมายที่เรื่องของของงานมากกว่านะปัจจุบันอะไรเงี้ยแล้วธันวาเองเขาก็มีเป้าหมายในเรื่องของการแบบทำอาหารเป็นเชฟอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อยากจะแบบเปิดร้านทำ fine dining เหมือนที่เราเห็นข่าวอะไรเงี้ยค่ะ คือกินก็แบบพยายามจะ support เขาด้านนั้นเหมือนกันอะไรเงี้ยที่เราจะช่วยได้เพราะเราทำอาหารไม่เป็นเรากินเป็นอย่างเดียวอะไรเงี้ยเออส่วนกินส่วนเขาเนี่ยก็จะ support กินในเรื่องของการแสดงงานต่างๆเลยค่ะซึ่งแบบเออกินก็แบบเริ่มงานเข้ามาเยอะขึ้นอะไรเงี้ยเราบางทีเราก็จะเหนื่อยบ้างเขาก็แบบมีไปรับไปส่งเราบ้างช่วยเหลือเราอะไรอย่าง
อืม
คิดว่ามันจะอีกนานไหมครับสองคนจะมีเป้าหมายเดียวกันสักทีเหมือนต่างคนต่างมองเป้าหมาย
เงี้ยค่ะ อ๋อนี่คือที่นักข่าวเยอะคือจะมาถามว่าแต่งงานเมื่อไหร่หรือแต่งตรงนี้เลยอย่างเงี้ยเหรอคะเอาจริงๆบอกตรงๆเลยคือยังไม่แต่งใช่ไหมธันวา
ก็ <laughs> ทำไมโยนคำถามมาให้เราอะ <laughs> ก็รู้สึกว่าก็อย่างที่ตอบไปแหละฮะก็เราเราก็แบบยังโฟกัสตรงนี้อยู่ซึ่งผมผมผมรู้สึกว่าเอ่อเมื่อไหร่พร้อมเดี๋ยวเราจะแจ้งเร็วๆนี้แน่ๆครับ
เร็วๆนี้
มาชอบหินอะไรอย่างเงี้ยเรา
เดี๋ยวจะแจ้งเร็วๆนี้แน่
ถามจริงๆมึงคุยกันมาก่อนป่ะเนี่ยสรุปว่ายังไง
ผมผม
ไม่ได้คุยไงพี่หนูก็งงเหมือนกัน
มันท่านว่าอยากจะแต่งแล้วนะเออพันความพร้อมที่จะแต่งแล้วนะ
ผม
คือ
ต้องถามทางผู้หญิงมากกว่า
อ่ะกีนต้องตอบตอนนี้คำตอบนี้ขอขอกีนเลย
คือจะบอกว่าไงดีคือเฮ้ย <laughs> คือธันวาเขาก็แบบเหมือนเขาก็อยากแหละค่ะอะไรอย่างเงี้ยแต่กินนะบอกว่าแบบเออกินยังมีความฝันและอีกอย่างหนึ่งคือพ่อกินเพิ่งเสียไปอะไรเงี้ยค่ะแล้วกินก็เหลือคุณแม่คนเดียวแล้วกินแบบกินอยากอยู่กับคุณแม่ก่อนอยากให้ความสุขในบั้นปลายชีวิตของเขาที่เราสามารถทำได้ให้กับเขามากที่สุดที่จะทำได้อะไรเงี้ยค่ะซึ่งธันวาตอนแรกเขาก็เข้าไม่ใช่ตอนแรกเขาเข้าใจเขาเข้าใจแล้วเขาก็รู้อะไรเงี้ยว่าเออบ้านเราแบบเออบ้านกินยังมีหลายๆอย่างมีภาระหลายๆอย่างโอเคมีหนี้สินด้วยแล้วคุณแม่ก็เหลือคนเดียวอะไรเงี้ยแล้วน้องกินอีกสองคนก็คือน้องก็แบบไปแบบมีเขาเรียกว่าอะไรมีแฟนก็ไปอยู่กับแฟนแล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็น้องคนเล็กก็คือต้องทำงานอะไรเงี้ยเท่ากับว่าในบ้านเนี่ยตอนนี้เหลือแค่กินกับแม่สองคนซึ่งรู้สึกว่าถ้าถ้ามันถ้าวันหนึ่งเนี่ยเราจะต้องแต่งงานกันนั่นหมายความว่ากินอาจจะต้อง move ไปอยู่บางที่หรืออาจจะต้องย้ายไปอยู่ที่ลาวหรือเปล่าอะไรเงี้ยกินกินกินคงไม่กล้าทิ้งแม่ไว้คนเดียวอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าเขาก็ hurt มาหลายๆอย่างแล้วเงี้ยเราอยากเราเลยอยาก support ความรู้สึกของแม่ให้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ซึ่งธันวาเข้าใจกินก็เลยโอเคเพราะฉะนั้นเรื่องงานแต่งงานมันก็เลยแบบจริงๆสำหรับกินอ่ะไม่ได้สำคัญกินรู้สึกว่าแค่เราอยู่ด้วยกันไปเลยก็ได้อะไรเงี้ยกินก็ไม่ติดเลยเงี้ยค่ะอืมอาจจะแบบทุกคนอาจจะแบบอ้าวทำไมอย่างนี้คือกินรู้สึกว่าเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องของคนสองคนในการคุยกันมากกว่าแล้วเราไม่ได้มองว่าหุยจะต้องแบบรับซองมีพิธีรีตองเนี้ยกินรู้สึกว่าวันเนี้ยเราเติบโตมาขนาดนี้ได้อะรับซอง
ครับผม
รับซองนึกออกคะรับซอง
เห็นภาพเห็นภาพเห็นภาพ
เออรับซองมีพิธีรีตองอุ้ยได้ซองมาแล้วขึ้นบ้านใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือหนูรู้สึกว่าณวันนี้เราสบายใจกับจุดจุดนี้เนาะสบายใจที่แบบว่าเราเออคบกันไปเรื่อยๆปรึกษากันเป็นเพื่อนกันในทุกๆ moment ถูกไหมธันวาใช่ไหม
แต่เหมือนแต่เหมือนกรีนจะกังวลเรื่องนี้แต่ธันวาก็จะพร้อม
ครับผม
support ทุกอย่าง
ใช่ใช่คือจริงๆก่อนหน้านี้ก็มีคุยกันว่าแบบ คือฝั่งทางทางฝั่งบ้านธันวาเขาก็ครอบครัวทางทางลาวเนี่ยเขาก็เหมือนแบบ เห็นมาคบกันมาแบบเจ็ดปีแล้วเมื่อไหร่จะแต่งงานอะไรเงี้ยค่ะเอออะไรเงี้ย
อืม
ใช่ใช่ค่ะแต่กินก็เลยบอกว่าโหแต่ให้เราท้องเบ่งออกมาเราต้องใช้เวลาไงเธอเออ
กินความคิดของกินแบบนี้กินได้คุยกับแม่บ้างไหมแม่ตัวเองอะว่าเออกินคิดแบบนี้
<laughs> คุยค่ะคุยคุยค่ะคุณแม่ก็ถามเหมือนกันว่าเอายังไงอนาคตทำยังไงอะไรเงี้ยกับใช่ไหมอะไรเงี้ยกิ้งก็บอกว่า ก็ดูไปเรื่อยๆอ่ะแม่ตอนนี้กิ้งรู้สึกว่าเขาก็ดีที่สุดนะเขาก็ดีกับเราทุกๆอย่างอะไรเงี้ยแล้วเขาก็สม่ำเสมอกับเราอะไรเงี้ยค่ะเออซึ่งเขาแล้วแน่นอนแหละเราแบบเป็นคนที่มาจากต่างต่างเลือดต่างเนื้อเนาะเราก็แบบว่าไม่เคยรู้จักกันมาก่อนพอเรามาได้คบกันอย่างเงี้ยเราก็ต้องปรับจูนกันตลอดเนี่ยซึ่งสิ่งที่กิ้งเห็นก็คือเขาพัฒนาตัวเองตลอดเวลา
ครับ
เลยอะไรเงี้ยพยายามจะปรับเพื่อเข้าหาเราทุกอย่างเงี้ยเราก็แบบเออ
ครับ
เอาจริงๆจริงๆนี่พูดจริงๆโหดูเป็นงานเป็นการมากจริงๆค่ะซึ่งแต่ว่าณตอนนี้เราเหมือนแบบเราแบกหลายๆอย่างเนี้ยค่ะธันวาเองก็แบกเหมือนกันเลยกิ๊กก็เลยรู้สึกว่าเออเราอยากโฟกัสในเรื่องของงานของเราก่อนอะไรเงี้ยธุรกิจของเราด้วยอะไรเงี้ยค่ะประมาณนี้ค่ะทุกคน
พี่ขออนุญาตถามเรื่องธุรกิจหน่อยครับที่เราได้ปิดตัวไปตอนนี้โควิดโอเคขึ้นแล้วจะมีการกลับมาเปิดอีกไหมครับธันวา
ครับตอนนี้ก็เอ่อแกรมก็ปิดตัวไปช่วงโควิดเนาะผมก็รู้สึกว่าเอ่อเราก็ เคลียร์เรื่องธุรกิจหลายๆอย่างแล้วเราก็กลับมาโฟกัสในเรื่องของ เอ่อผลงานละครแล้วก็เรื่องวงการบันเทิงมากขึ้นผมก็มีโอกาสแบบเอ่อได้คุยกับกรีนแล้วก็แบบรู้สึกว่าตอนนี้เราก็ เอ่อชะลอในการลงทุนไปก่อนแล้วก็เราก็แบบโฟกัสในเรื่องของเอ่อละครไปก่อนแล้วก็เอ่อระหว่างนี้ผมก็ ทำอาหารฝึกแบบ เขาเรียกว่าเหมือนแบบ consult ไปเรื่อยๆเกี่ยวกับแบบเรื่องเมนูอาหารซึ่งผมเชื่อว่ายังไงผมรักในสิ่งนี้ ผมมั่นใจว่าในอนาคตก็ เอ่อต้องมีแน่นอนในเรื่องการเปิดธุรกิจใหม่อะไรเงี้ยก็ยังไงเดี๋ยวก็อัปเดตให้พี่ๆฟัง
ถ้าเกิดว่าธันวาเปิดธุรกิจก็จะเชิญพี่ทุกคนมานะคะเพราะว่าเขาตั้งใจทำทุกเมนูจริงๆอันนี้กินพร้อม support เขาจริงๆค่ะอืมใช่
ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมก็ยังโฟกัสในเรื่องของรายการ MasterChef ด้วยอะไรเงี้ย ก็อยากแบบแข่งขันให้ดีที่สุดแล้วก็ออกมาให้ดีที่สุดอะไรเงี้ยครับผม
อืม
อ่ะโอเคค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ถ่ายรูปก่อนค่ะ
ธันวาพี่แอบถามหน่อยมือมันสั่นจริงไหมอ่ะ
มือสั่นจริง
วันนั้นพี่เขาก็ถามเราเว้ยเขาอยากรู้
เออมือมันสั่นจริงไหมเพราะเราสั่น
พี่ถามคำถามเดียวกับหนูเลย
มันตื่นเต้นนี่
ขาท่านมาขาทางนี้ก่อนค่ะหนึ่งสองสามกินพี่ธันวาลูกเอิญรักมาก
มีสองคนรักฝั่งโน้นเสร็จแล้วฝั่งนี้ด้วยนะครับฝั่งกรีน
จ้า จ้า
กินออกไปตรงข้างๆฝั่งนู้นก่อนนะแล้วก็มาฝั่ง
อ่ะ บ่าวสาวทางนี้หน่อยค่ะแป๊บนึง
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
อ่ะกล้องนี้ค่ะ
อ่ะโอเค
สีลูกค้ามาเลยค่ะฝั่งนู้น
เราดึงแสงเลยค่ะดึงแสงเลยค่ะ
มุมตัดภาพมาฝั่งนี้ไม่คุยกันหมดเลยเนี่ย
กรีนจับ เปลี่ยนกล้องเลยค่ะ
ไอ้กินธันวากล้องนี้เลยค่ะ
กรีนธันวาแนวตั้งอีกทีนะจ๊ะ
อ่ะเสร็จแล้ววิดีโอ
โอเคทุกคนเนาะโอเคขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ